เลยแบบว่ายังไม่โอเค ฝรั่งก็ประมาณนี้ หนูก็สิเว้าไทยปนลาวไปจักหน่อยเด้อพี่เด้อ ก็สิเริ่มห่อฝรั่งไปแหน่ ว่าต้นบ่ทันได้ใหญ่ค่ะ ตืด ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย คลองนี่ก็สิมีฝรั่งอยู่ คลองไส้ไก่ หก สี่ สอง สี่ ห้าคลอง ตรงนี้คือที่นั่งกินข้าว ไส้ไก่น้อยๆ เราก็แฟนก็จะสูบน้ำใส่บ่อนี้ มาพักน้ำ เมื่อก่อนยังไม่มีคลองนี้ก็จะสูบน้ำจากตรงนี้ไปเลย ทีนี้เอาปลาขาวแต่มาปล่อย น้ำมันก็สิเขียวสีดำ เพราะมันปลาขาวมันเป็นปลากินพืชเนาะ น้ำมันก็จะเขียว ก็เลยต้องสูบน้ำจากหม่องนี้ไปหดฝรั่ง แล้วก็ไปหดพุทรา หนูเฮ็ดพุทรา 180 ต้น พุทราสามรส อ๋อ แม่โบต้า แต่ต่อไปก็อยากกลับไปอยู่ร้อยเอ็ดเหมือนกัน เรียนรู้เองหลายๆ อย่าง อ๋อ ร้อยเอ็ดใกล้ๆ กันนี่ละ พี่น้องแฟนหนูก็อยู่ร้อยเอ็ดหลายคนอยู่ ถ้ามีงบหลายก็คือเฮ็ดแบบอย่าง สูบแรง แผงเยอะไว้ก่อนเลย อนาคตไม่มีปัญหาบ่อยๆ บ่ต้องเอิ้นช่าง เพราะว่าเอิ้นช่างแต่ละเทื่อมันแพง แฟนหนูเพิ่นเป็นช่างเอง ก็บ่ได้เป็นช่าง 100 เปอร์เซ็นต์ เรียนครูพักลักจำ แล้วก็ลุงลาวก็สอนนำ ผู้ชายเพิ่นครูพักลักจำเอาประมาณนี้ค่ะ หนูกินไอ้นี่ติดฟันไหม อ๋อ ไปเฮ็ดงานจั่งซี้บ่คะ หรือว่าไปเฮ็ดธุรกิจอยู่ปทุม เดี๋ยวนี้ทุกหม่องโซลาร์เซลล์มัน เขาคือรู้จักเบิดล่ะ แต่ว่าที่หนูประสบมาคือ อย่าทำแบบสองแผงก็พอ ถามว่าเลยว่าน้ำหลายหรือน้อย หลายคือใส่ไปเลย ถ้าน้อยก็คือ มันบ่คุ้มที่จะเฮ็ด เพราะว่าปีสองปีมันก็สิเบิดไปจั่งซี้แหมคะ น้ำมันจะลึกลง ทางที่ดีก็คือมีน้ำเยอะไว้ก่อน ถ้าบอกว่าเยอะอยู่ ใส่แผงเต็มที่ไปเลย มาอยู่ไฮ่อยู่นาแฮ่งมีไฟแฮ่งสำบาย มาอยู่นาเลย ของหนูก็ใกล้ๆ อยู่กับนา แต่ว่าบ่ได้อยู่นา ก็บ่อยู่ก็ส่ำอยู่ อยากกินฝรั่ง มาเด้อจ้า มากินอยู่มหาสารคาม มีบักม่วงบายโบก มากินอาหารบ้านนอกเฮานี่ล่ะ อาหารหรูๆ ไม่มี ถ้าบ่ได้ถืกเลข <laughs> ไม่มีอาหารหรูหรา มีแต่อาหารบ้านๆ อยู่กับเด็กน้อยวุ่นวาย ยุ่งๆ จักหน่อย ตื่นเต้นที่จะได้จับปลา บ่ไป ไปเฮ็ดธุรกิจอยู่ปทุมบ่พี่ 20 นาทีหนูสิขอลงเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนนะ พี่สมคิดเอาอันประแจบ่น้อจ้า ให้เลยเด้อ ขอโทษหลายๆ อยากกินฝรั่งมาเด้อ มาเด้อ กำลังสิห่ออีกประมาณเดือนหนึ่งก็ได้กินแล้ว ขอบคุณนะคะ 4 ล้านดวงตา 2 ล้านไลค์ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้แม่โบต้าหน่อยเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคน ขอบคุณพี่ยุพาเด้อจ้า อันแม่โบต้ามีโทรศัพท์เครื่องเดียว ถ้าอันนี้อันสิให้ตามกลับกับไปฝากไว้อยู่ช็อตก็ได้ เพราะว่าหนูบ่มีโทรศัพท์อันเครื่องหนึ่งตามเนาะ ขอบคุณพี่สมคิดด้วยนะ แต่ป้าเองเรียนรู้ ป้าเองเรียนรู้คนเดียว คิดคนเดียว เพราะสามีป้าก็เนาะ อ๋อ เป็นอัมพฤกษ์มา 10 กว่าปีแล้ว ป้าต้องคิดเอง และอีกอย่างหนึ่งป้าก็อายุมากแล้ว แต่ถึงจะมากยังไงเราก็ต้องเดินต่อไป เพราะต้องกินต้องใช้ ก็คิดก็ศึกษาอยู่ อ๋อ ใช่ไหม ต้องเรียกป้าใช่ไหม พี่ยุพา แล้ว <laughs> ใช่ไหม หนูยังไม่ได้ส่องหน้าก็เลยเรียกพี่ไว้ก่อน ขอบคุณนะคะ ลองศึกษาเบิ่งก็ได้ เพราะว่า อ๋อ ไปอยู่บ้านแฟนใช่ไหม หรือยังไง ทำงานมาก เลยเก่งมาก พี่สมคิดนี่ใส่อันคำแปลแม่นบ่ สมคิด วรสิทธิ์ ทำงานมากเลยเก่งมาก ขอบคุณค่ะ ทำงานดีมากเลยเก่งมาก ขอบคุณนะคะ